สัปดาห์ที่แล้วในเท็มโป-โป้ นักร้องใหม่ทั้งสี่ต้องถ่ายทอดความเศร้าในเพลงอกหัก แบงค์ยังได้รับคำชมไปมากมาย
ฟังแล้วขนลุกเกลียวอะค่ะหรือว่า อืมรู้สึกว่าพอเราหลับตาฟังแล้วเออเราอินไปด้วยกับการที่เขาร้องออกมาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเสียงนิ่มๆของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ในขณะที่อุ๋งอิ๋งได้คะแนนความพัฒนาไปเต็มๆ
วิธีการร้องแล้วก็การถ่ายทอดลมคิดว่าทำได้ดีมาก
เย้
เข้ากับสไตล์เพลงอะไรเงี้ยเพลงมาดี
ส่วนออฟทำได้ไม่ดีเท่าที่ซ้อม
คือจะคิดว่าอาจจะเป็นเพราะวันนี้แบบเหมือนกำลังจะเป็นหวัดมันก็เลยเสียงมันก็เลยแบบยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่
สัปดาห์นี้นักร้องใหม่ทั้งสี่จะต้องเจอกับโจทย์อะไรติดตามในเทมโป-โป้
สวัสดีวันจันทร์ครับขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเท็มโป-โป้กับพวกเขาทั้งสี่คนครับ เอาละครับก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอย่างที่เราได้ร้องเพลงกันได้ทำกิจกรรมกันใช่ไหม คนที่ได้รับคะแนนดีสุดก็คืออุ๋งอิ๋งได้รับคำชม เป็นไงบ้างดีใจไหม
ผิดคาดค่ะเกินคาด
ผิดคาดเกินคาดใช่ป่ะแล้วของออฟอะครับครูเจให้การบ้านอะไรมาแบบแก้ไขอะไรป่ะ
ก็
แต่ครูเจบอกว่าตอนซ้อมดีกว่าอะไรเงี้ย self ว่าเสีย self ป่ะ
ก็ก็ไม่จริงๆก็รู้ตัวครับเพราะว่า อย่างตอนที่สัมภาษณ์ไปก็ก็ก็บอกกับทางบ้านไปว่ารู้สึกว่าตอนซ้อมดีกว่ารู้สึกว่าจะทำได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย
พี่แบงค์อะพี่เป็นไงบ้างครับวันนั้นก็ได้รับคำชมเยอะเลยนะว่าแบบร้องดีอะไรเงี้ย
แต่คุณเจก็ติมาเรื่องนึงเรื่องความมั่นใจ
อ๋อ
ต้องต้องพัฒนาเรื่องความมั่นใจให้มากกว่านี้นะครับ
น้องกันล่ะครับ
กันก็เป็นหวัดไม่ใช่
มาเจรจา
เรื่องพลัง
อืม
ผมว่าน่าจะ มากกว่านี้ได้สุดๆกว่านี้แล้วก็รูปปากก็ยังลืมๆอยู่
โอเคอันนี้ก็เรามาย้อนถึงวัยเด็กกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครูเจก็ได้ทิ้งโจทย์เอาไว้ว่าอาจจะให้เราเนี่ยย้อนไปถึงวัยเด็กเราก็เลยไม่รู้ว่าต้องโจทย์จะเป็นวัยเด็กก็ได้ผมว่าเรามาคุยเรื่องสมัยเด็กๆดีกว่าว่าแต่ละคนมีพฤติกรรมยังไงเกเรไหม หลอกแม่บ้างไหมโกหกแม่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้พาสาวเข้าบ้านไหมเวลาแม่ไม่อยู่เอออะไรอย่างงี้ อ่ะออฟมีเรื่องอะไรแบบแสบๆแบบแกล้งคนหรือว่าแบบ อะไรอย่างงี้ไหม
แสบไหมเป็นตอนเด็ก
เออเป็นคนแสบปะ
หรือเป็นคน
ตอนเด็กๆเป็นคนที่โดนแกล้ง
จริงเหรอ
เออ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เป็นโนบิตะเนี่ยหรอ
เออแบบตอนประถมเนี่ยแบบมันจะเป็นโรงเรียนชายล้วนเนี่ย
อืม
คือผมอยู่อัสสัมใช่ป่ะแล้วมันจะเป็นอารมณ์แบบ แล้วผมจะเป็นบางคนที่แบบ ตื่นเวลาตื่นไปนะไปเรียนเนี่ยจะต้องตื่นคนแรกเพราะว่าบ้านไกล แล้วโรงเรียนจะมารับคนแรกๆ แล้วก็มาส่งคนสุดท้าย ก็จะเป็นพวกประมาณว่าไปถึงก็เรียนอย่างเดียว เรียนเสร็จเตะบอลกลับบ้าน เรียนเสร็จเตะบอลกลับบ้านแล้วก็จะเป็นเด็กเนิร์ดเวลาอยู่ในห้องก็ตั้งใจเรียน
อืม
อ๋อ
สุดๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีในห้องก็จะมีแบบกลุ่มที่แบบเกเรเกเรอะไรเงี้ย เพราะด้วยความที่เป็นเด็กตั้งใจเรียนอะไรเงี้ย
เรียบร้อย
อ๋
เรียบร้อย คุณครูก็เลยแบบ
เออ
อ่ะเป็นหัวหน้า
อ
ครูครูก็จะไว้ใจเด็กแบบ
ห้อง
เด็กดีเด็กดี
นี้
ใช่แต่ว่าจะเป็นที่หมั่นไส้ของเพื่อนๆที่เกเรเกเรอะไรเงี้ย
ดี
ก็จะโดนแกล้งอะไรเงี้ยเป็น
อ่า
อย่างไรบ้างเคย
ประจำ
แกล้งไงบ้าง
โดน
มีมีครั้งหนึ่งแต่ว่ามันไม่เชิงโดนแกล้ง
แกล้ง
เออเออเออเล่าสิ
แต่มันไม่ไม่รู้ว่าเรียกว่าโดนแกล้งหรือเปล่า คือมันเป็นประมาณว่า
อ่า
เป็นเขาเรียกว่าเป็นกีฬาสีอ่ะโหนี่เด็กมากอะประมาณปสองเลยมั้ง
อ่า
เออเออ
เป็นกีฬาสีแล้วแบบจำได้ว่าตอนนั้นโดนบังคับ โดนคุณครูหรือว่าโดนเพื่อนรุ่นพี่รุ่นพี่มั้งบังคับ
เออ
ต้องถอดเสื้อ แล้วก็เอาสีดำมาทาตัว
อืม
ทาหมดเลยทั้งข้างหน้าทั้งตัวอะไรเงี้ย แล้วก็เหลือกางเกงขาสั้นตัวเดียว
อืม
เออแล้วคราวนี้แบบคราวนี้เขาก็ให้ถอดชุดอะทิ้งไว้ข้างบนเขาบอกผมอย่างนี้ ให้ถอดทุกอย่างไว้ข้างบน แล้วก็ไอ้ไอ้อยู่อย่างเงี้ยยืนตากแดดอยู่ที่กลางสนามบอล คราวนี้พอเสร็จปั๊บจำได้ว่าตอนนั้นน่ะมันไม่ไม่มีเพื่อนเราอยู่ในนั้นเลย เป็นแบบรุ่นพี่แล้วก็ห้องอื่นๆอะไรเงี้ยที่เราไม่รู้จัก แล้วก็เดิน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 เสร็จทุกคนแยกย้าย แล้วคราวนี้เหมือนกับ ก็ตัวดำแล้วก็ด้วยความที่เด็กอ่ะลืมทุกคนไปล้างตัวกันหมด เราก็ไปล้างด้วย ล้างเสร็จ เสร็จเรียบร้อยถอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บชุดอยู่ข้างบนห้อง
เออ
เออ
ทำไงอ่ะ แล้วทำไมคนอื่นมีอ่ะ เราก็แบบเฮ้ยหรือว่าเราโดนแกล้ง
เออ
ผมจำได้ว่าวันนั้นผมต้องวิ่งแก้ผ้าที่โรงเรียนอ่ะวิ่งขึ้นไปเอาเสื้อผ้า ก็ต้องไปเปลี่ยนข้างบนน่ะ
แต่ว่ามันก็ชายล้วนอยู่แล้วนี่ใช่ป่ะ
ก็ก็ชายล้วนแต่ว่ามีผู้หญิงไงมปลายครับ
อ๋อ
อืม
อย่าโชว์ด้วยตอนนั้น
ปสองอยากโชว์ด้วยมันก็จะเป็นที่ไหน
พี่แบงค์นะครับเรื่อง
เออ
อ่ะย้ายมาเด็กหลังห้องบ้าง
แกล้ง เออย้ายเด็กหลัง
เออ
หน้าห้องแล้ว
ห้อง
มาจากเด็กหน้าห้องมาเด็กหลังห้องบ้าง
เออ
ครับ
ทำไมจะถึงจะต้องไปแกล้งเพื่อนล่ะ
คือไม่ไม่รู้คือเหมือนแบบหนึ่ง
เราไม่ได้อยากแกล้งแต่ว่าเรา
มันไม่อยากแก้มันก็สนุกดีอ่ะ
เออ
มัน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 ความสนุกของวัยเด็กคืออาจจะผิดพลาดอะไรหรือเปล่าไม่รู้เป็นนักกีฬาเรียนตั้งแต่แบบ
ครับ
เออ
อนุบาล
ดารา
นักวิ่งครับแล้วก็กระโดดไกลอะไรอย่างเงี้ยพอขึ้นมาโตกว่านี้หน่อย
อ๋อ เออ เออ
เขาจะไม่ไม่ไม่ให้ไว้ผมไอ้นี่ละตัดเขาตัดผมยาวตัดทรงนักเรียน
อ่าให้ตัดโซนนักเรียน
อ่าอ่า
เออ
ขึ้นมาตัดทรงนักเรียน
มันต้องไถนาไถนาด้วย
ต้องต้องต้องถ่ายละแต่เราอะโตเริ่มโตเราก็อยากอยากดูดีเราต้องไว้
เออ เออเออ
อยากหล่อ
ผมยาว
อ่า
แล้ว
เราก็ไม่ยอมลงไปเข้าแถวเพราะว่าจะมีอาจารย์ชื่ออาจารย์สนั่นผมจำได้เลยเราก็จะแบบ ไอเด็กคนไหนไว้ผมยาวนะเขาจะมีแบบว่า
กรรไกรอะแบตเตอเลี่ยน
เขาเรียกอะไรนะแบตเตอรี่อ่าแบตเตอเลี่ยนถ่ายอะไรเงี้ยเราก็แบบหลบอยู่บนห้องไม่ยอมไปเข้าแถวมีอยู่
ปัตตาเลียน
โดนปะ
วันหนึ่ง
โดนปะผมเคยโดนแต่ของผมเป็นกรรไกร
มีวันหนึ่งโดนไล่โดนไล่ลงไปครูประจำชั้นเนี่ยต้องแบบไล่ลงไปแบบว่าเข้าแถว วันนั้นเผอิญว่าอาจารย์สนั่นมาตรวจแถวพอดีครับ
เออ
ไอเอลวิสมานี่เอ๊
อ่า
เย้ครูเรียกครูเรียกเอ
อ่า
อ
ตกลงจะมาเรียนหรือจะมาเป็นเอลวิสวะ
อ่า
เออ
ไถตรงนี้ยังพอว่านะครับพวกไถตั้งแต่หน้ายันหลังเนี่ย ทรงเดียวที่แก้ได้คือ skinhead ครับแบงค์เลยตัด
เออ
skinhead มาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เออ
คือแบบว่าโดนแก้เผ็ดเลย
เป็นไง
แล้วเขาก็ให้เลือกแล้วเขาก็ให้เลือกแบบต้องโดนตีด้วยคือโดน
แล้วโคตรอายเนาะ
โดนนี่ไม่พอโดนตีด้วยด้วยความอยากหล่อไว้ผมยาวก็เลยโดนไถไปซะผมทรงนั้นพอไถเสร็จแล้วไปเกาะต้นมะพร้าวครับ
เออ
ทุกคนนั่งกันอยู่นะ นั่งนั่งกันอยู่หน้าเสาธง เด่นเลย <laughs> สมใจไปเกาะต้นมะพร้าวแล้วอาจารย์ก็ให้เลือกไม้สามขนาดเล็กกลางใหญ่
เออ เออ
เอาอะไร
อาจารย์ง้างเหมือนไดกอล์ฟครับ สิบที
อ่าน้องกันเป็นเด็กไง
มากัน
เออใช่ใช่กันเป็นโรคหอบ
เหรอ
ตั้งแต่ตอนสองขวบ
อืม
เพราะว่า ตอนเด็ก
แบกของ
กันไม่ค่อยกินนมเลยแม่บอกว่ากันกินนมไม่ได้กินแล้วเท่าไหร่ก็อ้วกมาหมดแล้วก็
เหรอ
จนแม่เลี้ยงยากที่สุดในลูกสามคนจนเป็นหอบเป็นโรคประจำตัวเลยหอบหืดก็เลยเป็นตั้งแต่ตอนสองขวบเป็นต้นมาเราเพิ่งมาหายตอนมัน
อืม
ไม่ก่อนจะเป็นแบบเดือนละครั้งเดือนละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เริ่มโตมาก็เริ่มดีขึ้นดีแต่ก็ซนที่สุดในบ้านเพราะว่าพี่กันสองคนมีพี่พี่สาวคนโตแล้วก็พี่ชายคนกลาง
เออ อืม เออ
ก็จะเป็นแนวแบบ
น้องคนเล็กแม่ตามใจ
ก็น้องคนเล็กก็เป็น feel นั้นอาโกก็จะตามใจที่สุดอะไรประมาณนี้แล้วก็พี่สองคนก็จะเป็นอารมณ์เด็กเรียนมา
เออ
เออช่วยกัน
ตอนประถมก่อนแล้วกันนะมันมีตอนหนึ่งที่มีช่วงหนึ่งกันชอบเตะบอลกับเพื่อน
เออ
โรงเรียนเรียนโรงเรียนตรีมิตรวิทยาครับอยู่ตรงจรัญสิบสามแบบที่ใหญ่มากประมาณร้อย
เออ
เออ
กว่าไร่อะโรงเรียนแล้วก็จะเป็นสนามบอลแบบเป็นสนามเปล่าๆเลยแบบเล่นไปเล่นมากันก็เออเบื่อละบอลมันเล่นให้มันเล่นกันแล้วก็เห็นก๊อกน้ำหมดตรงข้างๆเป็นก๊อกน้ำแบบพวกน้ำบาดาลเลย
เออ
เออเออ
มันก็ไปเขย่าเขย่าเอ้ยทำไมโยกได้ด้วย เขย่าเขย่าไปแล้วพุ่งหลุดพุ่งขึ้นมาน้ำพุ่งสูงมากอ่ะประมาณแบบเป็นน้ำพุขึ้นมาเลยแบบแรง
พูดมา
เออคือมันมีแรงดันอยู่
มากอ่ะ
แล้วทำไง
แล้วในท่อ
ใช่มันก็เหวอมันทำไงเราทุกคนแบบในสนามมองหมดเลยอ่ะอาจารย์ให้การหยิบก๊อกไอ้ที่พุ่งมาไปเสียบคืนให้ได้
เออเออเออ
แล้วทั้งดินทั้งน้ำอะไรแบบตัวเปียกเละหมดเลย
เออเออ
เดียวอะไรประมาณนี้
เด็กๆอุ๋งอิงโตมาแบบครอบครัวของอุ๋งอิงเป็นอย่างไร มีในบ้านอยู่กี่คน
พี่น้องกี่คน
ครอบครัวหญิงก็สนิทกันมากๆเลยนะคะก็แบบกันเองไม่ได้ไม่ได้แบบประคบประหงมแบบโอ๊ยเป็นไรไม่รู้ไม่ได้แบบค้าขากันคือแบบ
เออ อืม
อ่าฮะ
ค่อนข้างจะฟรีๆแบบปล่อยๆอะไรประมาณเนี้ย
อยู่กันกี่คนอยู่กี่คนที่บ้าน
ก็มีคุณพ่อคุณ
สี่
เออ
แม่น้องสาวค่ะแล้วก็มีหมาสองตัว
เออกับน้องสาวสนิทกับน้องสาว
อ๋อ
สนิทกับน้องค่ะ
ห่างกันกี่ปีอ่ะ
แบบคุยกันเหมือนเพื่อนกันเลยค่ะเบอร์สามปีค่ะ
อ๋อ
เออ
เขาก็มีพี่เป็นไอดอลอะไรประมาณเนี้ย
เออ
อ๋อ
อืม
แล้วมีอะไรเขาแบบเขาพึ่งเราไหมหรือเขาปรึกษาเรามีเรื่องอะไร
พูดไปพูดมา
มีอะไรเราปรึกษาหมดอะค่ะ
คุยกันหมด
เออ
สนิทกัน
หนูเรียนเก่งป่ะสมัยสมัยทำเรียน
อ่ะ
เออเรียนเก่งปะ
ตอนเด็ก
ถ้าเด็กๆแบบตั้งแต่อนุบาลจนประถมเนี่ยธรรมดามากเลยถ้าเทียบกับคนอื่น
ๆอืม
เรียนสายอะไรอ่ะ
ใช้ภาษามา
สายอะไรครับ
ภาษาภาษาเขมรไม่ใช่ภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ
เก่งภาษาอังกฤษมารู้รู้ตอนรู้ว่าได้ภาษาอังกฤษก็ตั้งแต่มหนึ่ง
เออ
แล้วก็เริ่มว่าเฮ้ยเออตัวเองพอได้ตอนมสี่ แล้วก็เลยเรียกเลือกแบบสายศิลป์มาตลอดเลย
เออ
ตอนนี้ก็เรียนภาษาอยู่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เรื่องตอนเด็กของน้องกันมากที่สุดครับ
เออ
เพราะว่าแต่ละเรื่องที่เขาเล่ามาดูไม่สัมพันธ์กันนะเอ่อตัวเขียวเป็นโรคหอบแล้วเป็นลูกคนเล็กเอาแต่ใจ
เออ เออ
แล้วก็เอ่อเกเรในโรงเรียนคือทุกอย่างดูแบบดูดูไปคนละทิศคนละทางอ่ะแต่อยู่ในตัวเขาคนเดียวอ่ะ
เออ เออเออ อ่ะแบงค์ถามเธอจะไปแบบ ตอนเด็กๆทำไมเธอต้องไปอยู่แฟลตตำรวจล่ะ
พ่อผมเป็นตำรวจครับพี่
เออเอามาเล่าซิชีวิตในแฟลตตำรวจมันเป็นอย่างไรฉันน่ะมีญาติอยู่ในแฟลตกองปราบค่อนข้างแออัดยัดเยียดทีเดียว
สบายครับนี่อยู่จังหวัดนครนายกก็แฟลตตำรวจก็สบายอยู่ชั้นสาม
เหรอ เออเออ อืม
อ๋อ
แบงค์อยู่แฟลตตำรวจมาตั้งแต่ อยู่แค่สี่ปีเองครับ
อืม
ถึงอยู่สี่ห้าปีถึงปสองปสองก็อยู่บ้านแล้ว
แต่พ่อพี่เป็นยามนี่ครับ
ไม่ใช่ เท่าเท่าแบบที่จำความได้เลยก็คือว่าเลิกเรียนมาแล้วตอนอยู่อนุบาลนะก็คือว่าจะมีจักรยานอยู่คันหนึ่งจอดไว้ชั้นสาม
อืม เออเออ
ขับลง
ปกติพ่อเนี่ยจะแบกลงมาให้
อืม
แต่นี่ขับลงเลย
แต่เวลาพ่อไม่อยู่
ไม่อยู่
พี่ก็จะปล่อยจักรยานตึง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 ลงไป
ทุกวันเหรอพี่ชั้นสาม
ตามขั้นบันได
เออ
ไม่ไม่จอดไว้ข้างล่างไม่พ่อจอดไว้ชั้นสามเหรอจักรยาน
แล้วก็แล้วก็ไป
ก็มันบ้านมันเป็นเหมือนเป็นหออ่ะ
ชั้นสามครับเพราะว่าจักรยานมันแบบตอนอยู่อนุบาลมันไม่ได้แบบคันใหญ่มากเอาไว้ในห้องก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เอออืม
ก็แบบก็เข็นลงไปข้างล่าง
อืม
แต่แบบมีอยู่ปีหนึ่งจำได้ว่าน้ำท่วมด้วยก็แบบอืมก็สนุกสนานเล่นห่วงยางกันหน้าลานแฟลตอะไรเงี้ย
เออ เหรอเออ
เออดีนะกิจกรรมบ้านๆดีเราชอบ
ประมาณนั้นประมาณนั้นเล่นเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆลูกตำรวจด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
และเนอะ ฉันจะเข้าไปสู่เพลง
แล้วก็แบบชอบร้องเพลงในห้องครับก็
เออเหรอ
อ่า
คือว่าจะมีกลองยาวพี่ชอบกลองยาวมาทำเป็นปืนใหญ่แต่
ครับ แล้วเขาอยู่
ชอบกลองยาวมาทำเป็นปืนใหญ่แบบอีกด้านที่มันเป็น
เออเออ
อ่า
รูๆใช่ไหมมันแบบโหผมเป็นผู้กองครับอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
ปุ้งอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วพี่จะชอบแบบมีปืนนู่นแล้วมีกีตาร์ตัวหนึ่งมีไอ้ดาบเหล็กเด็กๆอะครับ
เออเออ
แบงก์ก็เอากองเนี่ยมาวางกับหัวกันให้ด้านยาวๆนี้ขึ้นมา
อืม เออ
เอากีเอาดาบเนี่ยสอดลงไปให้เป็นขาให้เป็นไมค์ขึ้นมา
ตายตายตาย
แล้วก็คล้องกีตาร์เด็กพลาสติกแล้วก็ร้องเพลง
โอ้โห
เออ
เออ
แต่ตอนนั้นจำได้ว่าชอบเพลงอ่ะมีพี่พี่อัศนีวสันต์มาก
อ่า
ประมาณเนี้ยมันร้องร้องไอดอลไอตอนนั้นคือแบบ
เป็นไอดอล
เพลงมันร้องง่าย
กำลังดังแล้วแบบร้องง่ายคือเด็กจำได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
อืมอืม
อืม
พ่อก็เปิดฟังเงี้ย
อ่
อ่า
ร้องกันอยู่ในห้องแล้วแบบเอะอะโวยวายอยู่ในห้อง
า
พี่แล้วเพลงที่พี่บอกว่าพี่ร้องอย่างเงี้ยเพลงอะไรพี่จำได้ปะ
ที่ร้องบ่อยๆฮะ
ที่ที่ร้องบ่อยๆที่แบบฟังพ่อฟังอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อไม่ร้องพ่อเปิดให้ฟัง
เออแล้วที่พี่ร้องอ่ะ
อะไรอ่ะ
รักได้คนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่โอ้โหนั่นยังไม่นั่นยังเป็นเด็กเลยมั้ง
ไม่เกิดยังไม่เกิดเลย
ไม่ดังด้วย
ยังไม่เกิดเลย
เออกุ้มใจกุ้มใจของกุ้มใจไม่มีลอลิงอะไรประมาณนี้
อ๋อ
เพลงเนี้ย ไม่รู้ไปโกรธใครมา
อ่ะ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 
อ่าประมาณนี้ก็ใช้กีตาร์ก็ร้อง นี่ท่า
เออ เออ
สนุกสนานก็มีรูปด้วยนะตอนเด็กรูปนี้ยังมีอยู่ในท่า
เพราะฉะนั้น
ได้
เพลงโจทย์ของสัปดาห์นี้ของพี่นั่นคือเพลงกลุ้มใจไม่มีลอลิงเย้
ครับ โอ้ พี่แบงค์ร้องเพลงเนี้ยกุ้มใจเนี่ยก็งงๆเลยเพราะว่าไม่เคยร้องอะคือเคยร้องตอนเด็กๆจริงตอน คือเด็กมากแล้วอะก็คือไม่ได้ร้องทั้งเพลงอะ ร้องแค่กุ้มใจไม่มีล้อลิงแค่นั้นเองรู้สึกอึ้งไงโหย้อนไปไกลเกินไปว่าโหสองขวบอะ
เธอออฟเนี่ยเด็กๆทำไมถึง เริ่มเรียนเปียโนมาตั้งแต่กี่ขวบ
ตั้งแต่อนุบาลสองมันไม่เชิงเป็นเปียโนอ่ะเป็นหลักสูตรที่แบบ
เออ
เอ่อของสถาบันสถาบันหนึ่งเอ่ยชื่อได้ป่ะ
เออไม่ต้อง
โอเคเป็นหลักสูตรที่แบบในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีผู้ปกครองเข้าไปด้วยแล้วก็จะแบบจะมีทั้งร้องมีทั้งออกไปเต้นออกไปทำท่าทางตามคุณครู
เออ
เล่นอิเล็กโทนออกไปเล่นเปียโนกับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยมีหลายอย่างมากเลยก็จะเป็นอย่างเงี้ยคลาสก็จะเป็นอย่างนี้จนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่ามันก็จะยากขึ้นยากขึ้นเพิ่มระดับความยากยากยากจนจนคลาสสุดท้ายที่ผมเรียนคือประมาณม
เออ
สี่มห้า
เกรดอะไรอ่ะ
เออ
เกรดมันจะไล่จาก สิบสาม ขึ้นไป คือ สิบสาม เนี่ย มันจะตรงข้ามกับ Trinity อะไรเงี้ยที่จะไล่จาก
เออ
หนึ่ง มาฮะ อันนี้จะ เท่าที่จำได้อะอันแรกมันจะไม่มีเกรด แล้วเกรดมันจะเริ่มที่ประมาณ สิบสาม แล้วไล่ไปจนถึงสูงสุดเนี่ยคือ สี่ แต่ว่าผมจบที่
อืม
ห้า เนี่ย ก็สามารถเป็นเป็นครูได้แล้ว
ก็โอเคแล้วนะ เออ
เออ
ผมก็เรียนจนถึงเกรด ห้า แล้วก็จบ จบคราวนี้ก็ สอนเปียโนครับ
อืม
สอนเปียโน แต่ว่าสอนเอง สอนเองก่อน สอนที่บ้าน แล้วก็สักพักก็เริ่มเริ่มขยับขยายด้วยการไปสอนที่บ้านของเด็กบ้าง
เออ เออ
คราวนี้ของสถาบันเนี่ยเขาก็มีเปิด เปิดรับสมัครออดิชั่นคุณครู
เออ
ก็เลยลองไปลองไปสอบดูครับ
เออ
ตอนนั้นก็สอบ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 เสร็จปรากฏว่าติดได้
เออ
ได้ขึ้นมาก็ไปอบรม อบรมเสร็จก็ได้เป็นครูเซ็นสัญญาไปปั๊บปั๊บก็เลยสอนของสถาบัน
อืม
ครับเนี่ยครับ
อ๋อ
อ๋อก็เลยเป็นครูสอนดนตรี
สรุปตอนนี้เธอไปเธอเคยเป็นครูสอนเปียโนมาก่อนอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ แต่ว่าแต่ว่าตั้งแต่ประกวด
ก็ธรรมดาหลายคนไม่รู้
Star Talent ครับ ก็ก็
ไม่ได้สอบ
ก็ไม่ได้ไม่ได้สอนเลยฮะ
ไม่ไม่เลย